รูปแบบการ broadcast ในแบบที่2นะครับจะเป็นรูปแบบของการแจ้งข้อมูลข่าวสารครับการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับประโยชน์ของสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่จะทำให้ลูกค้านะฮะไม่รู้สึกว่าเรายัดเยียดสินค้าให้เขาเกินไปเขาไม่รู้สึกว่าเขาถูกขายมากเกินไปครับจะทำให้เขารักแบรนด์เรามากขึ้นทำให้เขาติดตามแบรนด์เรามากขึ้นก็ได้ครับการแจ้งข้อมูลข่าวสารในแบบที่1นะครับเป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารแบบให้ความรู้ครับการให้ความรู้กับลูกค้านะครับจะทำให้ลูกค้ารู้สึกได้นะครับว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญเราคือ expert ด้านนั้นจริงๆนะครับและลูกค้าจะเกิดความเชื่อใจแล้วก็ตัดสินใจเป็นลูกค้าของเราในที่สุดครับผมตัวอย่างการ broadcast แบบการให้ความรู้นะครับผมทำไมต้องทานวิตามินเราเปิดหัวด้วยคำถามเลยเพราะวิตามินเป็นส่วนประกอบสำคัญในร่างกายที่ช่วยซ่อมแซมและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ไม่ป่วยง่ายสนใจวิตามินเพื่อสุขภาพสอบถามแอดมินได้เลยครับมันเป็นการบอร์ดแบบเราไม่ได้ขายของให้ลูกค้าเราบอร์ดว่าทำไมคนเราต้องทานวิตามินให้ลูกค้าเป็นคนอ่านอ๋อมีข้อมูลทานวิตามินแล้วจะสุขภาพดีป้องกันไม่ทำให้ป่วยง่ายคือบางคนได้อ่านแล้วเฮ้ยอย่างเราต้องทานวิตามินอะไรจะมีการติดต่อกลับหาทางเพจติดต่อกลับหาทางผู้ขายไงครับมันมีโอกาสได้โดยที่เราไม่ขายเกินไปครับผมมาดูตัวอย่างที่2นะครับเทคนิคยอดนิยมที่คนยิง ad ต้องรู้เรามาบอกเทคนิคนะครับเราไม่ได้มาขายเทคนิคการ retarget ก็คือการทำการตลาดกลับไปหาคนที่สนใจสินค้าคุณอยู่แล้วหากสนใจทำการตลาดแบบครบวงจรแจ้งชื่อและเบอร์โทรให้ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับได้เลยครับเราไม่ได้ขายสินค้าให้เขาเราให้ความรู้เขาครับเรามาบอกเทคนิคเขาเทคนิคการ retarget ถ้าลูกค้ามีความรู้อยู่แล้วหรือว่าอาจจะไม่มีให้ retarget คือทำการตลาดกับลูกค้าเก่านะแล้วถ้าเราสนใจล่ะเราอาจจะหาข้อมูลเพิ่มหรือถามติดต่อกลับไปเพื่อขอข้อมูลในการทำการตลาดนี่ก็คือตัวอย่างการ broadcast แบบให้ความรู้ครับจริงๆเราจะสามารถ broadcast ความรู้สินค้าการใช้งานสินค้าหรือว่าเป็นส่วนผสมของสินค้าอย่างเงี้ยครับที่เราอยากให้ลูกค้ารู้อย่างเช่นครีมตัวนี้สกัดจากธรรมชาติที่ช่วยอะไรเราก็สามารถส่งข้อความเหล่านั้นให้ลูกค้าอ่านข้อมูลผลิตภัณฑ์ของคุณครับว่ามันดีกับเขายังไงหรือว่ามันช่วยอะไรเขาได้อย่างนี้ก็เป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารอย่างหนึ่งครับผมเรามาต่อกันที่การแจ้งข้อมูลข่าวสารอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นสินค้าเข้าใหม่หรือสินค้าตัวใหม่อันนี้เราสามารถ broadcast แจ้งได้เลยครับการที่มีสินค้าเข้ามาใหม่ฮะแล้วเราแจ้งลูกค้าไปว่าพี่ครับวันนี้ผมมีตัวนี้เข้ามาทำให้ลูกค้านะฮะรู้สึกว่าเราเนี่ยครับดูแลเอาใจใส่เขาว่าเฮ้ยขนาดมีสินค้าตัวใหม่มายังแนะนำถึงเขาจะไม่ได้อยากได้ในตอนนี้แต่เขาก็ได้รู้แล้วว่าตอนเนี้ยเรามีสินค้าตัวนี้เข้ามานะตัวอย่างนะครับตามคำเรียกร้องห้อยจ้อคุณยายวันนี้มาในมิติใหม่จ้อกุ้งสูตรคุณยายใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนี่ครับอย่างตัวอย่างร้านอาหารขายจ้อปูคนกินติดหมดแล้วแล้ววันหนึ่งคุณคิดผลิตภัณฑ์หนึ่งออกมาว่าเป็นจ้อกุ้งแล้วคุณก็บอดไปบอกเขาเฮ้ยร้านนี้จ้อปูก็อร่อยจ้อกุ้งก็ต้องอร่อยทำให้เกิดยอดขายได้ครับผมเรามาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับเปิดตัวครีมหน้าขาวตัวใหม่สูตรใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนโปรโมชั่นเปิดตัวจากปกติ 199 บาทเหลือเพียง 159 บาทส่งฟรีทั่วประเทศสนใจแจ้งจำนวนให้แอดมินได้เลยจ้าความรู้สึกเดียวกันกับคนที่ติดจ้อปูเมื่อกี้อันนี้คือคนที่ซื้อครีมแบรนด์นี้ไปแล้วใช้ดีจังแต่เขามีแค่สูตรกลางวันออกมาและทีเนี้ยเขาอัปเกรดนะฮะตัว product ให้ใช้ได้ทั้งวันและทั้งคืนและเขามาบอกเราด้วยนะของเขาดีแล้วเขามาบอกอีกว่ามีตัวใหม่มาแล้วนะเลยทำให้ลูกค้าที่เป็นสาวกอยู่แล้วลูกค้าที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วฮะสามารถตัดสินใจซื้อได้ทันทีเลยฮะนี่เป็นตัวอย่างที่3นะครับผมกลับมาอีกครั้งตู้เซฟลายการ์ตูนย้ำนะฮะเป็นข้อความย้ำว่ารุ่นนี้ขายดีหมดไวมากรอบนี้มาแค่100ใบราคาเดิม 4,999 บาทส่งฟรีทั่วประเทศสนใจพิมพ์สนใจในข้อความนี้ได้เลยครับการแจ้งข้อมูลแบบนี้จะเหมาะสำหรับว่าที่มีสินค้าตัวหนึ่งและสินค้าตัวนั้นของพี่อ่ะหมดไปขายดีจัดของเข้าไม่ทันแล้วมีคนที่ต้องการมาจำนวนมากแล้วพอพี่มีของเข้ามาพี่สามารถบอดแคสไปบอกเขาได้เลยครับว่ารุ่นที่คุณต้องการเนี่ยตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะถ้าคุณจะซื้อเนี่ยตอนนี้มีจำนวนแค่นี้ในราคาเท่านี้สนใจสั่งซื้อยังไงวิธีนี้ก็ใช้ได้กับทุกธุรกิจนะครับที่มีปัญหาเรื่องการสินค้าขาดสต็อกหรือว่าต้องรอสินค้าเข้าเป็นรอบๆครับผม การแจ้งข้อมูลในแบบที่3นะครับผมคือแจ้งข้อมูลวันหยุดหรือเวลาทำการนั่นเองครับทำไมต้องแจ้งนะครับเพราะว่าหากพี่ๆทำร้านไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือช่องทางออนไลน์ก็ต้องมีหยุดประจำปีขนส่งหยุดหรือว่าปัญหาต่างที่ทำให้ธุรกิจของพี่ต้องหยุดไปนะครับการที่พี่จะต้องแจ้งไว้เนี่ยเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจตรงกันการโพสต์หน้าเพจอย่างเดียวไม่เพียงพอแน่นอนครับว่าลูกค้าของพี่ทุกคนเนี่ยไม่สามารถเห็นได้ในโพสต์หน้าเพจแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ในกล่องข้อความล่ะพี่สามารถส่งข้อความไปให้ลูกค้าทุกท่านเห็นเหมือนกันหมดได้ครับผมมีแบบไหนบ้างลองไปดูครับแบบที่1นะครับผมสงกรานต์นี้ทางร้านหยุด 13-15 เมษายนออเดอร์พร้อมส่งวันสุดท้ายจะส่งวันที่ 12 เมษายนหลังจากนั้นจะเริ่มส่ง 16 เมษายนใครสนใจสินค้าก่อนสงกรานต์รีบสั่งเข้ามาได้เลยครับนี่ก็คือการแจ้งนะครับในเรื่องของการขนส่งว่าถ้าคุณสั่งวันเนี้ยของจะเริ่มส่งวันนี้นะแต่ถ้าสั่งหลังจากนี้ไปจะเริ่มส่งอีกวันนะครับเพื่อเป็นการแจ้งให้ลูกค้ารับทราบทั่วกันจะได้ไม่มีปัญหาแบบว่าถ้าเราไม่ได้แจ้งนะแล้วลูกค้าสั่งมาของได้ช้าจังเลยของได้ช้ากันเลยเพราะว่าเราไม่ได้ประกาศให้ลูกค้าทราบว่าวันเนี้ยขนส่งหยุดเราไม่สามารถทำการส่งได้ครับผมเรามาลองดูตัวอย่างที่2กันเลยครับปรับเวลาทำการหน้าร้านเนื่องจากลูกค้าสนใจจำนวนมากขยายเวลาจองคิวจากเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเป็นเวลา 8 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มใครสนใจจองคิวทำฟันทักจองแอดมินได้เลยจ้านี่ก็เป็นการแจ้งอีกแบบหนึ่งกรณีที่คุณอยากขยายเวลาในการทำการเนื่องจากลูกค้าเยอะหรืออยากได้ลูกค้าเพิ่มอันนี้แล้วแต่กลยุทธ์แต่การที่บอกให้เขาเข้าใจตรงกันทุกคนเนี่ยฮะมันจะมีโอกาสให้อ๋อร้านนี้ไม่เคยได้คิวเลยขยายจองคิวและลองจองดีกว่ามันจะทำให้คุณเพิ่มโอกาสในการขายบริการหรือสินค้าของคุณได้มากขึ้นครับการแจ้งข้อมูลเรื่องการปรับเปลี่ยนต่างๆนะครับอันนี้อยู่ในข้อ4นะครับผมทุกธุรกิจมีการปรับเปลี่ยนครับไม่ว่าจะเป็นค่าส่งเรื่องค่าราคาสินค้าเราควรบอกลูกค้าแบบตรงไปตรงมาครับว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้จริงๆปรับเปลี่ยนเพราะอะไรและลูกค้าทำไมต้องเข้าใจตรงกันด้วยเราลองไปดูครับแจ้งข้อมูลเรื่องการปรับเปลี่ยนต่างๆอย่างที่1นะครับแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันจ้า ตอนนี้ทางร้านปรับค่าส่งเพิ่มจาก 20 บาทเป็น 30 บาท ทุกออเดอร์เหมือนเดิม หากยอดสั่งซื้อเกิน 200 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ใครสนใจแบบไหนสอบถามทางข้อความได้เลยจ้า อันนี้คือผมว่าธุรกิจทุกธุรกิจต้องเคยเจอนะครับในเรื่องของต้นทุนในค่าส่งที่สูงขึ้น เรื่องของต้นทุนสินค้าที่สูงขึ้นเนี่ยฮะคือถ้าเราไม่ปรับหรือเราไม่อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าเราเจ็บตัวอยู่ หรือว่าเรากำลังกินเนื้อตัวเองอยู่หรืออะไรเงี้ยครับคือเราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเราต้องขอปรับขึ้นนะด้วยเหตุผลอะไรเราสามารถบอกเขาได้ครับผมอย่างข้อตัวอย่างที่2นะครับแจ้งลูกค้าที่น่ารักทุกท่านตอนนี้ทางร้านได้เปลี่ยนบัญชีสำหรับชำระเงินเนื่องจากทางร้านได้จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องแจ้งให้ทุกท่านโอนเข้าบัญชีแล้วก็แจ้งรายละเอียดไปเท่านั้นแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันหากสนใจสอบถามสินค้าอื่นแจ้งแอดมินได้เลยครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณต้องแจ้งให้ทุกคนรู้ให้ลูกค้าของพี่ๆทุกคนรู้นะครับคือเรื่องของการชำระเงินหากพี่มีการเปลี่ยนบัญชีชำระเงินหรือว่ามีการเปลี่ยนช่องทางการชำระเงินเนี่ยพี่ควรจะต้องแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านรู้ครับผมตัวอย่างที่3นะครับอันนี้ก็เพิ่งสดๆร้อนๆไม่นานเท่าไหร่ขอแจ้งลูกค้าทุกท่านเนื่องจากภาวะหมูราคาขึ้นเมนูหมูทุกเมนูทางร้านต้องขอปรับราคาขึ้นอย่างละ10 บาทหากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบมีอาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องด้วยสนใจติดต่อสั่งอาหารที่ตามช่องทางนี้นี่แหละครับการแจ้งข่าวสารบอดแคสต์แบบแจ้งข่าวสารมีประโยชน์ตรงนี้ครับเราสามารถกระจายสิ่งที่เราอยากสื่อให้ลูกค้าของเราลูกเพจของเรารู้โดยทั่วกันนะครับแล้วเขาสามารถรู้ได้ถ้าเขาเป็นลูกค้าของพี่จริงๆเป็นคนที่รักในตัวสินค้ารักในแบรนด์ของพี่จริงๆเขารับได้แน่นอนครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวร้านค้าของพี่ครับสำหรับการแจ้งข้อมูลนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณนี้คร่าวๆนะครับพี่ๆสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของพี่ๆได้เลยนะครับผม